แล้วพี่น้องส้มตำ เห็ดอัน เห็ดที่ข่อยหนึ่งแล้วค่ะ หมูยอ ขนมเส้นส้มตำมั่ว ข่อยกินได้ในเห็ดกับลูกข่อยข่อยกินในขนมหวานกับลูกข่อยมื้อนึง หนึ่งเห็ด นี่สมมติมีผักเองมากมาก พริกหยวก บวบ งามเลย ท้องห้องจอกๆกินอยู่ก็ยังมาท้องห้องอยู่ หนึ่งเห็ดพี่น้อง เอาไม่ยัง <coughs> เรื่องเลย จะเป็นเพลงอีหยัง กินข้าวยกก็ไม่ได้เสียงเพลงคนละเงือดเจ้าของเห็ด คนหนึ่งเห็ดพี่น้อง มันสิบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวกินซุมื้อได้ค่ะเพราะว่าบ่มีเวลาที่จะบอกล่ะ เบ็ดงาน สมกอค่อย มันจะเป็นตอนแบบนี้มันไม่เห็น ตอนมะกอ มันเป็นตอนโคโลเคเลพี่น้อง กิน มีพริก พริกหยวก เผ็ดๆจังหน่อย ต้นตำต้นมะกอกค่ะเป็นโคโลเคเลพี่น้อง บวก พริกหยวก ต้นโคโลเคเลค่ะ หนึ่งเฮ็ด นี่ค่ะ
ไม่อยากกิน
อืมส้มตำไงคะ เกี่ยวมาม่าเปล่าคะ
อืม
อืม
I did mean ice cream.
อืม กินแล้ว
Cookie.
หืม
Cookie.
ไม่เป็นไรค่ะมาม่าทำให้ไปค่ะไปจัดการเลยมาม่าจัดการให้ค่ะลูก อืม
The high
อืม
the high
เปิดสิคะ เอากินข้าวเรียบร้อยแล้ว นอนพอจะตื่นมาจากดอกจิต ลูกมากินข้าวขอมึงไม่นั่งกินข้าวอะไรพี่น้อง หาโมงแล้วสี่โมงแล้วหาโมงแล้ว เปิดไฟสิคะ
Eight, nine, ten.
อืม ไม่ได้เก็บทุกมือค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มิดมือช่วงหน้าซัมเมอร์ไหมจ๊ะ อยากให้ทุกคนได้กินล่ะค่ะไม่เป็นเสียงกินหรอกค่ะแซ่บๆกันเปิดไปมามาสิคะ เฮ้ย ไม่ใช่เด็กพี่น้อง ลูกกับลูกกวนไม่ได้กินได้กิน โอ้ ลูกชิ้น หมูยอตัวทอดละ ยังมือเลี้ยงมากับพากันนอนทั้งพ่อทั้งลูก หาหกโมงนอนพักผ่อนกัน ลูกดอกเลิกจากธุรกิจกันนอนน้องนายกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ที่เราลูกได้ลูกพี่พี่น้องมันแปลกแปลกแปลกมัน ที่รถมองนะ อืม อิ่ม ที่รถลูก เกิดมาภาค เกิดมา ภาคพิสดารต้องเถอะเจ้าหนึ่งน้ำเผยเบิ้งดูโอเค มาม่าขับมาม่านั่งรถหนูกินส้มตำมันก็ดังแป๊ะแป๊ะแตะแตะแตะ มันสิหาว่าคอย นี่ อิ่มพี่น้อง โอเคเป็นแซ่บ พอจะกินอีกอยู่ ขึ้น เข่าซ้ายเข่าข้อเบรกโฆษณา เบรกก่อนเบรกแรกเบรกสองฟาดแม่งตายเลย <laughs> ลูกข่อยก็ได้บ๊ายบายจ้ะ งงนะไปแล้วค่ะ อิ่มพอดีจ้ะพี่น้อง